อาทิตย์ที่ยี่สิบเทศกาลธรรมดา ยอห์นบทที่หกข้อที่ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนว่า เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป และปังที่เราจะให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิต ชาวยิวจึงเถียงกันว่าคนนี้เอาเนื้อของตนให้เรากินได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กินเนื้อของบุตรแห่งมนุษย์และไม่ดื่มโลหิตของเรา ท่านจะไม่มีชีวิตในตนเอง ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็มีชีวิตนิรันดร เราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย เพราะเนื้อของเราเป็นอาหารแท้ และโลหิตของเราเป็นเครื่องดื่มแท้ ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็ดำรงอยู่ในเราและเราก็ดำรงอยู่ในเขา พระบิดาผู้ทรงชีวิตทรงส่งเรามา และเรามีชีวิตเพราะพระบิดาฉันใด ผู้ที่กินเนื้อของเราจะมีชีวิตเพราะเราฉันนั้น นี่คือปังที่ลงมาจากสวรรค์ ไม่เหมือนปังที่บรรดาบรรพบุรุษได้กินแล้วยังตาย ผู้ที่กินปังนี้ จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป
ฝัน ทุกคนฝัน แต่ไม่เคยเหมือนกัน ไม่เคยเท่ากัน เขาฝันในยามค่ำคืน ขณะดวงตาหลับสนิท ในห้องแห่งความทรงจำที่ฟุ้งฝุ่นดินเก่า เขาคนนี้ตื่นขึ้น พบตนเองนอนนิ่งในความว่างเปล่า แต่เขาอีกคนฝันในยามเที่ยงวัน ขณะดวงตาเปิดมองดูโลกกว้าง เขาผู้นี้ตื่นขึ้น ลุกยืน และก้าวเดินไปตามเส้นทางแห่งความฝัน พระเยซูฝัน ไม่เพียงแค่อยากให้อาหารเลี้ยงผู้คน แต่ทรงฝันอยากเป็นอาหารเลี้ยงดูผู้คน ไม่น่าแปลกใจเลย เมื่อทรงแบ่งปันความฝันนี้ พวกเขาไม่เข้าใจและเริ่มคิดร้าย ความฝันของพระเยซู ที่อยากมอบตนเองเป็นอาหารเลี้ยงดูผู้คน มิจมอยู่ในความว่างเปล่าของค่ำคืน พระองค์ทรงก้าวเดินตามเส้นทางฝัน ด้วยดวงตาเปิดสว่าง ถักทอฝันให้เป็นจริงตามเส้นทางกางเขน มอบชีวิตให้ทั้งหมด กาย ร้องบอกถึงบุคคลที่มีตัวตน โลหิต ร้องบอกถึงชีวิตที่ยังคงอยู่ พระกายและพระโลหิต จึงร้องบอกถึงชีวิตที่ยังคงอยู่ของบุคคลที่มีตัวตน ที่ชื่อเยซู ทุกอย่างที่ทรงมี ทุกอย่างที่ทรงเป็น นี่คือกายของเรา นี่คือโลหิตของเรา มอบเพื่อท่าน จึงกลายเป็นบทสรุปแห่งชีวิตพระเยซูที่มอบให้ทั้งหมดโดยไม่สงวนสิ่งใด ทุกอย่างที่มี ทุกอย่างที่เป็น เพื่อชีวิต ของปวงชน